สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับเป็นช่องที่นำข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมานำเสนอนะครับ มี Fc นะครับส่งข้อความเข้ามายาวมากนะครับอยากจะอ่านให้ฟังนะครับ ขอขออภัยยาวหน่อยอ่านให้จบนะครับขอบคุณนะครับเออครับเดี๋ยวจะอ่านให้จบ จากคลิปที่แล้วเรื่องตอบ Fc ที่เห็นต่างเรื่องพม่า นาทีที่ยี่สิบแอดมินพูดเหมือนเอาคำพูดของนักวิชาการบางคนมาพูดเลย พอใคร พูดแสดงความ ภูมิใจในความเป็นไทย พวกนี้ก็จะมาบอกเลยว่าคลั่งเชื้อชาติให้ คลั่งเชื้อชาติมาก ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีจริงพยายามทำให้คนที่ รักบ้านรักเมืองมีความภูมิใจในชาติตัวเองกลายเป็น คนผิด คน ไร้เหตุผลไปแล้ว มีชาติไหนที่มีเชื้อชาติของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์บ้าง กัมพูชาก็ผสมชวาอิน อินเดียใต้เวียด ลาวก็มีเผ่าพม่า ก็มีกี่ชาติพันธุ์มาเลก็หลายเชื้อชาติ มันก็ผสมทุกที่เขาก็บอกว่า แล้วว่า รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย แต่บางคนบอกว่าไทยไม่มีจริง ใช้คำว่าคลั่งไปด้วย ด้อยค่าคนที่รักและความภูมิใจ ในความเป็นไทย ก็ไม่รู้ว่าใช้ตรรกะอะไรเหมือน กินส้มตำอร่อยแล้วบอกว่าผมกินส้มตำอร่อยแต่มันไม่ใช่ส้มตำ หรอก มันคือมะละกอ มันคือปลาร้ากระเทียมพริกน้ำปลาผงชูรส หรือตัวอย่างว่านาย นกร นี่พูดดีแต่ไม่ต้องไปกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe อะไรหรอกเพราะนาย นกรไม่มีอยู่จริง เป็นแต่ส่วนประกอบของอวัยวะ หัวลำคอ ลำตัวแขนขาเป็นต้น รวมกับจิตใจ แค่ขันธ์ห้าเท่านั้น ปลออย่าไปพูด ในชุมชนเขมรดูนะว่าเขมร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอยู่จริงหรอก ผสมทั้งแขกชวาทั้งเวียดอย่าคลั่งเชื้อชาติไปเลย หรือชม ชนชาวลาวว่าชาวลาวร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีจริง หรอกมีเอ่อไม่รู้กี่เผ่าพันธุ์ชุมชนพม่า ไปยันใหญ่ ชุมชนมาเล อ่า ผมว่าแอดมิน จะมีขันห้าที่ไม่ใช่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์กลับมาไม่ไม่ครบแน่นอน จริงๆการคลั่งชาติไม่ได้บอกว่าผิดนะครับก็อยากให้เข้าใจ ตัวแอดมินนี่ก็คลั่งชาติเหมือนกันนะครับ เชื่อไหมว่าแอดมินนี่เคย ไปสมัครสอบเป็นนายสิบ สองรอบไม่ติดนะครับสองรอบสนามสอบที่รามคำแหงนะครับ อยากอยากรับใช้ชาติ อยากไปรบเพื่อชาติ อยากสู้เพื่อชาติ แต่ไม่มีวาสนาสอบไม่ติดนะครับก็เลยมาเป็นครูอยู่จน เกษียณนี่แหละครับ ไม่ได้นั่นนะครับไม่ได้ไม่คลั่งชาตินะคลั่ง การคลั่งชาติ ไม่ได้บอกว่าผิดนะครับแต่ ให้มันอยู่ในขอบเขตที่สมควรทำ ไม่ใช่คลั่งแล้วก็ไป จะเป็นศัตรูกับ ชาวบ้านลูกเดียวนะเป็นประเทศเพื่อนบ้านลูกเดียว อย่าทำเหมือนเขมรนะครับ อย่าทำเหมือนกัมพูชา คลั่งชาติแล้วก็มาเผาธงชาติไทยมาเผาสถานทูตไทย คลั่งแบบนั้นมันมีประโยชน์อะไร คลั่งแบบนั้นคนไทยก็เกลียดเขมรไปจนวันตายนั่นแหละครับไม่ดีกันไม่สามารถจะดีกันได้ ถึงเขมรก็จะทำดีแค่ไหนคนไทยก็ไม่ดีด้วย คนที่เคลมก็เคลมไปนะครับเพราะความคลั่งชาติ อ่า คนที่ เกลียดก็เกลียดไป ส่วนมากก็เกลียดเขมรนั่นแหละครับ กับพม่านี่ก็เหมือนกันนะครับ กับพม่านี่แต่ก่อนเรารักกันมาตลอดนะครับ เรารักกันมาตลอด ไม่มีเลยที่ว่าเราจะไปเกลียดพม่าอะไร อ่าไปมาหาสู่กัน เรามาเริ่มเกลียดพม่าก็ตอนที่เขา มา เรียกร้องสิบข้อนี่แหละครับ มี อะไรต่างๆนานา มันลุกลามใหญ่โตนะครับที่ทำอยู่นะมันลุกลามใหญ่โต จริงอยู่การคลั่งชาติของคุณนั้นน่ะ มันส่งผลดีอยู่บ้างนะครับแล้วก็ส่ง ผลเสียมันก็ตามมานะครับ ผลเสียคือเราจะมองหน้ากันไม่ติดครับ ไม่มีอะไรจะเป็นทุกข์มากกว่า เพื่อนบ้านร้าย เรือรั่วชายชั่วเมียชังนะครับไปไม่รอดนะครับ ถ้าหาก ประเทศรอบข้างหรือว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ย ไม่ดีกับเรา คอย นั่นมาตลอดนะครับ คอยที่จะทำร้ายมาเราตลอดเนี่ย ไม่เป็นมิตรกับเราเลยเนี่ย มันมีอย่างเดียวนะครับถ้าเพื่อนบ้าน ไม่ดีกับเราคือย้ายบ้านหนีแค่นั้นเอง แต่ในประเทศไทยมันทำอย่างนั้นได้ไหมล่ะ ประเทศไทยกับพม่ามันติดกันใช่ไหม เราไม่เกลียดพม่าโอ้ยย้ายประเทศหนีไปเลยนะมันทำได้ไหม วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือ หาหาวิธีปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรต่างๆนานาจะ ตั้งปืนกระบอกปืนใหญ่เข้าหากัน ไว้ แบบนั้นนะ มันเป็น สถานการณ์ที่ ไม่นั่นนะครับไม่ดีไม่สมควรจะทำนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ควรจะเอาคลั่งชาติ มาใช้นะครับไม่ไม่ควรจะเอาคลั่งชาติมาใช้ ทุกคนมันก็คลั่งทั้งนั้นแหละครับ แต่มันต้องคลั่งอย่างมีเหตุผลนะครับ มันเอาคลั่งอย่างมีเหตุผล อย่างแอดมินเนี่ย ถามว่าเชื้อชาติไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นลาวนะครับ เชื้อลาว พูดลาวได้คล่องเลยแหละ อ่าแต่ก็ถือว่าเป็นคนไทยเพราะมีบัตรประชาชนคนไทยอยู่ที่นี่ก็ต้องรักไทยรักชาติไทย จะไปรักลาวก็ไม่ได้ แต่ถ้าคนลาวก็เหมือนกันคนลาวถ้าเขาคลั่งชาติเกินไปคนไทยก็เกลียดใช่ไหมล่ะ คนไทยก็ไม่พอใจ อย่างเช่นมี คนไทยคนหนึ่งไปเที่ยวประเทศลาวพอไปถึงปั๊บเขาด่า เขาว่าไอ้พวกนี้ละมัน ขโมยพระแก้วมรกตเราไป นิสัยไม่ดีนิสัยเห็นแก่ตัว คนไทยโดนนะครับ ไปโดนแบบนั้นนะครับเถียงก็เถียงไม่ได้เถียงก็ ไม่มีเขาไม่มีเหตุผลเขาจะเอาทางเขาอย่างเดียว ก็ต้องรีบหนีกลับมานะครับรีบหนีกลับมาแล้วก็สาปส่งเลยไม่ไปเที่ยวประเทศลาวอีกนะครับก็เป็นแบบนั้น เอาเราจะเอาแบบนั้นเหรอ เราจะเอาแบบนั้นที่ก้าวเข้าไปประเทศพม่าในอนาคตนะครับถ้าบ้านเมืองก็สงบ ก้าวเข้าประเทศพม่าไอ้นี่ละมันด่ากู ไอ้นี่ละมัน ให้ร้ายประเทศกูมัน ไอ้ นั่นนะครับมันด่ากูตลอดเลย เขาก็หมายหัวเอาไว้ใช่ไหมล่ะ เราจะมีความสุขหรือแบบนั้นนะ แม้แต่คนที่ นั่นนะครับ คนที่ออกข่าวโจมตีมินออนไลน์นั่นแหละครับเขาก็หมายหัวอะไรมึงข้ามมาประเทศกูเมื่อไหร่มึงมึงไม่รอดนะเขาก็ว่าอย่างนั้นนะ ก็มีนะครับนักข่าวของไทย ไปด่าเขามากไปนะครับเขาก็ว่าอย่างนั้น อ่า ลาวก็ว่าเหมือนกันลาวก็ไอ้ผมเนี่ยก็โดนนั่นนะครับโดนหมายหัวเหมือนกันนะครับ ก็ไป นั่นแหละครับโจมตีรัฐบาลเขาไปบ้างนะครับเรื่อง อะไรต่างๆนานาไปวิพากษ์วิจารณ์เขาก็บอกว่า อ่า มึงอย่าคิดว่าเอ่อ อยู่ประเทศไทยแล้วจะไปไม่ถึงเลยจะหาตัวไม่เจอแล้วมันว่าอย่างนั้นนะครับคนลาวนะครับแอดมินโดนนะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะมาตั้งตัวเป็นศัตรูกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับจะบอกไม่ให้นะครับ จริงอยู่มันมีคนที่ไม่ดี คนที่ทำความผิดอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันมีเยอะแยะนะครับ เราก็เอาเฉพาะเจาะจงคนคนนั้นไปไม่ใช่ว่าจะเอาเป็นศัตรูกับ ทั้งประเทศเลยนั้นมันไม่สมควรนะครับ เราก็เคยส่งไอ้นั่นกลับใช่ไหมล่ะไอ้คนที่พูดจาหยาบคาย ในตลาดนั่นนะ พูดจาหยาบคายในตลาด เราก็ไม่พอใจแล้วก็ส่งมันกลับไปใช่ไหมล่ะ พอมันส่งมันกลับไปมันไปถึงประเทศมันก็บอกว่า อ่า เดี๋ยวจะเอาคืน มันบอกว่าอย่างนั้นนะครับมันไม่ได้สำนึกนะครับ มันบอกว่าไทยทำกับมันอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเอาคืนมันก็อย่างนั้นนะ เราก็ไม่ได้กลัวเพราะมันคิดว่ามันไม่มีปัญญาอะไรหรอกนะเราก็ไม่ได้กลัวใช่ไหมล่ะ แต่เราทำไปนั้นน่ะ เราทำด้วยความ อะไรล่ะ ด้วยความไม่พอใจที่เขามา ทำสิ่งที่ไม่ดีในประเทศเราเราก็ส่งผ่านเขาก็ถูกต้องแล้วล่ะ แต่ มันแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจเหมือนกันเพราะเขาโดนกระทำใช่ไหมล่ะ เขาเราก็โดนส่งตัวกลับเขาก็ไม่พอใจเหมือนกัน อ่าเราก็ดีว่าเราไม่แคร์เขาก็ไม่แคร์มันก็ต่างคนก็ต่างไม่แคร์กันใช่ไหมสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ มันก็เหมือนเหมือนกับลาวเอ่อไทยกับเอ่อกัมพูชานั่นแหละ ไทยกัมพูชามันก็เป็น เดือดเป็นแค้นกันมาตลอดดีกันไม่ได้ ล่าสุดก็เรื่องรางงามนี่นะครับ นั่งเล่ากันไม่จบเลยมันยังขู่เผาสถานทูตนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับมันเผาขู่เผาสถานทูตไทยต่อนะครับ มันก็มาอวดว่า จำได้ไหมว่าเคยถูกเผา มันบอกว่ามันนี่แหละเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้เผาสถานทูตไทยมันยังอวดออกมาเฉยนะครับ จะอยากจะโดนอีกใช่ไหมมันว่าอย่างนั้นนะ กัมพูชานะครับ เรื่องปัจจุบันนะครับเนี่ยไม่ใช่เรื่องเก่าปัจจุบันเนี่ยขู่ มันบอกให้ คุณณวัฒน์ ไปขอโทษมัน ที่ทำกับ ประเทศของมันนะ เอาเอาเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศนะครับ ต้องไปขอโทษถ้าไม่ขอโทษจะเผาสถานทูต เราก็ไม่ได้กลัวหรอกมันเผาเผาเผาไปใช่ไหมล่ะ เรื่องของมันไม่ได้เกี่ยวนะครับ เผาเราก็ เอาคืนเท่านั้นแหละ <laughs> จะเอาคืนแบบไหนไม่รู้นะครับ แต่เราก็ไม่ได้กลัวใช่ไหมนะ อันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบัน มันจะดีกันได้ไหมนะกับไทยกับเขมรกับกัมพูชามันจะดีกันได้ไหม มันก็จะดีกันบ้างเป็นบางส่วนนะครับ ระดับ ประเทศระดับอะไรก็เขาก็ดีกับกัมพูชาอยู่นะครับให้รถไฟไปใช้ฟรีให้รางรถไฟไปใช้ฟรีให้ไปซ่อม อ่า นั่นนะครับรถไฟกีฮะให้กับกัมพูชาก็ดีนะครับ อ่ แต่ในประชาชนนะไม่ดีหรอกครับ ประชาชนก็ยัง กินแหนงแข่งใจกันอยู่ทุกวันนี้ แต่ก่อนกับพม่าเนี่ย เราก็ดีกันมาตลอดนะครับเพิ่งมามีปัญหากันก็ตรงนี้แหละนะครับแต่ก่อนเขาโอ้ย เป็นมิตรที่ดีเลยนะครับไม่ทะเลาะกับพม่าเลยนะครับ ก็มาในระยะหลังนั่นแหละ เริ่มจากการเนี่ยแหละครับเดิน เรียกร้องสิบข้อนี่แหละครับ เราไม่พอใจที่เขาเรียกร้องใช่ไหมล่ะ แอดมินไม่ได้เชียร์เขานะครับไม่ได้บอกว่าเออต้องให้เขาต้องอะไรไม่ได้บอกว่าให้นะครับ ไม่ต้องให้นะให้ทำไม ให้เขามีสิทธิ์ทำไมเขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหมล่ะ เขาไม่ใช่คนไทย เราก็ต้องให้ในใน สิ่งที่สมควรในสมควรให้เราก็ไม่ต้องให้ใช่ไหมล่ะ ค่าแรงอะไรต่างๆนานาก็ไม่ต้องให้เท่ากับคนไทยหรอก เพราะเราต้องดูคนในชาติของเราเป็นหลักใช่ไหม ก็เห็นด้วยนะครับที่ไม่ให้เขา แต่ถามว่าเขาผิดไหมนะ มันไม่ได้ผิดหรอกครับทุกคนก็อยากได้อยากดีกันทั้งนั้น อยากเป็นคนไทยทั้งนั้นนะครับมันก็ไม่ได้ผิด การที่เขาอยากเป็นคนไทยนะเราก็น่าจะภูมิใจ เองเราก็น่าจะภูมิใจนะเออ เชื้อชาติเราที่ดีนะไอประเทศไทยนี่ดีนะมีคนก็อยากจะเป็นไทยเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นพม่าเป็นลาวเป็นกัมพูชาเป็นอะไร ทุกคนก็อยากเป็นคนไทยนะครับ เชื่อไหมเวลาไปจีบสาวพม่าไปจีบสาวลาวหรือสาวกัมพูชาเขาชอบนะครับ เคยนะครับเคยพูดจีบสาวกัมพูชาเหมือนกันนะครับ ที่โรงเกลือเขามาทที่โรงเกลือนะ ตลาดโรงเกลือ เขาก็มีท่าที สนใจนะครับมีท่าทีพอใจนะครับ ใครๆเขาก็ชอบคนไทยทั้งนั้นนะครับ เขาก็อยากเป็นคนไทย เพราะอะไรล่ะเพราะว่าสวัสดิการดีเวลาถ้าลูกเต้า เติบโตมาก็มีสวัสดิการดีใช่ไหมล่ะการงานหาง่าย มันดีไปหมดนะมันดีไปหมดใครเขาไม่อยากเป็นไทยล่ะใครเขาไม่อยากชอบชอบประเทศไทยล่ะ แต่ถ้าคนมาชอบเราแล้วทำไมเราไปเกลียดเขาล่ะ เราไปเกลียดเขาไอ้ที่มันเลวมันก็ กำจัดไปสิไม่ได้ว่าอะไรนะครับ คนที่มันมาทำ เป็นเจ้าพ่อหรือเป็นตัวกลางอะไรแล้วก็กำจัดไปไม่ได้ห้ามนะครับ ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ถ้าเราจะคลั่งชาตินะ คลั่งให้มันมีเหตุผลนะครับ ไม่ใช่ไปคลั่งแบบ ไร้สาระแบบไม่มีเหตุผล อืม คลั่งแบบชวนทะเลาะนะนะมันไม่สมควรนะครับ มันไม่สมควร จริงอยู่เราได้ยอดวิวเราได้ Fc มาติดตามใช่ไหมล่ะ แต่ผลเสียมันมันเกิดเกิดมากมายนะครับ ผลเสียเนี่ยมันเกิดกับตัวเรา ตัวประเทศเนี่ยแหละตัวประเทศชาตินี้มากมาย เพราะต่อไปเราก็จะมองหน้ากันไม่ติด ก็จะกินแหนงแคลงใจกันตลอดไป นะครับ เหมือน เหมือนเพื่อนบ้านซีก ลาวซีก กัมพูชานั่นแหละครับซีกพม่าด้วยก็แสดงว่ารอบทิศเลยนะครับ แม้แต่มาเลเซียนะครับ ก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเรานะครับ ดีกันกับเราก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ ก็อยากให้ รักกันถ้าดีกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น ถ้าดีกันไม่ทะเลาะกันไม่อะไรกันอะไรมันจะเกิดขึ้นบรรยากาศดีๆมันก็จะมีประเทศชาติก็จะเจริญรุ่งเรืองเราก็จะได้ ช่วยเขาเขาก็จะช่วยเราเราก็พึ่งพม่าอยู่นะครับเอาแก๊สธรรมชาตินะ แก๊สธรรมชาติเอา มาสร้างโรงไฟฟ้าที่มาปั่นไฟฟ้าที่ราชบุรีนะนะ เราพึ่งเขาอยู่นะครับถึงแม้ว่าเขาจะรบกันยังไงเราก็ต้องอาศัยเขาอยู่ ถ้าทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแล้วตัดท่อแก๊สธรรมชาติใช่ไหมล่ะ ก็ซวยสิใช่ไหม ลำบากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ เรื่องการคลั่งชาติเนี่ยมันลุกลามใหญ่โตก็พูดแค่นั้นแหละไม่ได้ว่าคลั่งชาติแล้วเป็นปัญหาคลั่งชาติแล้วมันไม่ดีนะครับ แต่คลั่งให้มันอยู่ในขอบเขตที่สมควรนะครับ อย่าให้มันมากไป ใครๆมันก็คลั่งกันทั้งนั้นแหละแต่เขามีเหตุผลนะครับ ต้องให้พม่าลาวเขมรแก้ปัญหาของเขาเอง ทำไมไทยต้องไปแก้ให้เขา ไทยจะไม่แก้ให้ได้ยังไงก็ปัญหาอยู่ในประเทศไทยนะครับอันนี้คนก๊อปแอดมีอีกคนนะครับ ที่ไม่ใช่ไอ Fc อีกคนคอมเมนต์เข้ามา ปัญหาของพม่าให้พม่าแก้เอง แก้ยังไง เขาอยู่ในประเทศไทย <laughs> เขาไม่ได้อยู่ในประเทศพม่าที่เป็นปัญหานะครับ ในประเทศพม่าเราไม่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวเขาหรอกแต่ในประเทศไทยมาก่อสร้างปัญหาในประเทศไทยเราต้องแก้เราไม่แก้เราใครจะแก้ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องแก้เราจะแก้ยังไงนะว่าเราจะแก้แบบไหน เราก็ต้องแก้กันไปนะครับ เราจะแก้ด้วยการผลักดันกลับประเทศใช่ไหม ผลักดันกลับไปมันไม่ใช่วิธีแก้นะครับผลักดันกลับไปเขาก็กลับมา ชายแดนมันติดกันยาวเหยียดเลยเขาเข้ามาช่องไหนก็ได้ ผลักดันไงเขาก็แอบเข้ามาจนได้นั่นแหละ จะให้เขาไปทำหลักฐานให้มันถูกต้องเหรอ ถ้าเขามีเงินเขาก็ทำ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าเขามีเงินมันก็ทำถ้าเขา สะดวกเขาก็ทำสะดวกเขาก็ทำเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่ที่เขาไม่ได้ทำเพราะมันไม่สะดวก มันอยู่ในภาวะสงคราม ไปก็รัฐบาลก็จ้องจะจับเป็นทหารอย่างเดียวนะครับก็ไม่ อยากจะทำให้เขา หรือทำก็ใช้เงินเยอะนะครับใช้เงินเยอะแล้วก็ อะไรก็นานด้วยนะครับลำบากเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการลักลอบเข้ามาซะเลยมันจะได้ง่ายดีนะครับ ไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะครับถ้าใครทำต้องเสียภาษีนะครับ ลักลอบเข้ามาไม่ต้องเสีย <laughs> นี่แหละคือปัญหาที่มันเกิดขึ้น อ่า ยอมรับให้อยู่ในประเทศไทยแต่มาแล้วต้องทำตัวดีๆเกรงใจเจ้าของบ้านประเทศด้วยความเคารพกฎหมาย ไทยหน่อยเหมือน ไทยไปทำงานประเทศอื่นเหมือนกันไม่กล้าทำตัวเหมือน เพื่อนบ้านที่มาอยู่ในไทย ถูกต้องนะครับถูกต้อง ให้พม่าเกรงใจไทยหน่อยนะครับ มาได้ประพฤติตัวให้มันดีๆอย่ามาเรียกร้องโน่นเรียกร้องนี่มันไม่ได้หรอกครับ ไม่ใช่ประเทศของคุณทำไม่ได้นะครับ อยู่สงบเสงี่ยมดีๆอย่ามารวมตัวกัน มารวมกันที่สวนหลวงรเก้านั้น ไม่สมควรหรอกครับเรากลัว มากลัวรวมอะไรมากมายต่างๆมากมายเสื้อแดงเต็มปึ๊ดไปหมดเลยในสวนหลวงรเก้าใช่ไหม อย่าทำอย่างนั้นเรากลัว เรากลัวถึงความมั่นคงเราไม่อยากจะให้ใครมารวมตัวเราไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ใช่ไหมล่ะแต่มองไปมันไม่น่าดู อย่าทำอีกนะครับอันนั้นก็ไม่ไม่อยากให้ทำนะครับให้ให้รับรู้ไว้ด้วย อืม ก็ให้มันอย่าเออกระเลิกว่างั้นเถอะถ้าคุณจะ ประสานงานกันคุณอย่างก็ติดต่อกันในไลน์ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ไม่ควรจะมาแสดงพลังอะไรในประเทศไทยนะครับ อย่าให้ มาแบบอยากให้มาแบบถูกต้องครับอ่าถูกต้อง แล้วอยู่อย่างสงบเสงี่ยมนะครับก็เห็นด้วยนะครับ ลี้ภัย ต้องอยู่ศูนย์ลี้ภัยไม่ใช่หนีมาเป็นแรงงานเถื่อนแล้วมาเรียกร้อง สิทธิก่อก่อความวุ่นวาย ไอ้ศูนย์ลี้ภัยนั้นเขาเขามาเพราะว่าเขาหนีลูกระเบิดเขาหนีเพราะอันนั่นนะไอ้รัฐบาลกำลังทิ้งระเบิดใส่เขาอยู่เขาก็เลยมาที่ศูนย์อพยพผู้ลี้ภัย เขาอยู่ชั่วคราวเลิกทิ้งเขาก็กลับไปนะครับเลิกทิ้งระเบิดเขาก็กลับไป แต่พวกที่มาทำงานเนี่ย เขาก็ไม่อยากจะมากินอย่างเดียวนะครับเขาก็ไม่อยากว่าจะมาโอ้ยมาให้คนไทยเลี้ยง มันยึดศูนย์อพยพให้สหประชาชาติเลี้ยง อ่าตัวเองมีมือมีเท้ามีแรงงาน ก็อยากจะมีรายได้ อยากจะมีรายได้อยากจะมีอนาคต เขาจึงไม่อยู่ในศูนย์อพยพ นี่แหละคือเหตุผลนะครับ ได้เงินกลับไปก็ส่งไปให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องสร้างบ้านสร้างซื้อรถอะไรต่างๆนานา ทำได้นะครับ ทำได้ก็เยอะแยะ นี่แหละคือ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาไม่อยู่ในศูนย์อพยพมันจะอยู่ได้ยังไงมันไม่มีอนาคต มันไม่มีอนาคตอยู่ไปก็ให้เขาเลี้ยงเฉยๆให้คนไทยเลี้ยงให้สหประชาชาติเลี้ยง ใครเขาอยากจะไปอยู่นะ ที่เขาอยู่ก็เพราะว่าเขาหนีลูกระเบิดแค่นั้นเอง เลิกทิ้งระเบิดเขาก็กลับไปแค่นั้น แต่ที่มาอยู่เนี่ยเขาเพื่ออนาคตด้วยนะครับ ใครเขาไม่อยากได้เงินใครเขาไม่อยากได้รถใครเขาไม่อยากได้บ้านใช่ไหมล่ะ เขาไม่อยากใครเขาไม่อยากได้อนาคตที่ดีทุกคนเขาก็อยากได้แต่ในประเทศพม่าเขาทำไม่ได้ในช่วงเวลานี้นะครับ เขาหากินลำบากนะครับเขากำลังรบกันอยู่นะครับ ประเทศไทยนั่นก็เป็นทางเลือกของเขานะครับก็เข้าใจด้วยว่าจะไปไล่เขาเข้าศูนย์อพยพนั่นนะ มันไม่ถูกนะครับถ้าไล่เข้าศูนย์อพยพเราต้องเลี้ยงเขานะครับไม่ใช่ไล่ไล่เข้าไปขังอย่างเดียวนะครับ แม้แต่ในคุกก็ยังให้อาหารนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการไปไล่เข้าศูนย์อพยพเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ เขาดีแล้วแต่เราต้องควบคุมให้เขาอยู่ว่าเขาไม่ให้เขาออกนอกกรอบนะครับไม่ให้เขาออก แต่ในทางที่ทำความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยแค่นั้นเท่านั้นแหละ ที่อยากให้ทำนะครับ ไม่ใช่ไปไล่เขากลับศูนย์เข้าศูนย์อพยพ การรบในบ้านในเมืองเขาเป็นเรื่องภายในทำไมต้องให้ไทยไป support พลเมืองของเขาด้วย เขาหนีเข้าไทยนะครับ ถ้าเขาไปหนีเขาเขาไม่หนีเข้ามาไทยเราก็เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับเขาหนีเข้ามาไทยแล้วเราจะอยู่เฉยๆได้ยังไงใช่ไหม เราก็ต้องไปดูแล ก็เรื่องธรรมดานะครับ ก็ขอให้เข้าใจด้วยนะครับก็เราไม่อยากได้หรอก คนชาติไทยไม่อยากได้หรอกแต่เขาหนีเข้ามา เราต้องแก้ปัญหาใช่ไหมล่ะแก้ปัญหาคุณจะแก้แบบไหนเท่านั้นแหละอันนี้ที่เรื่องที่ ว่ากันอยู่เนี่ยคุณจะแก้แบบไหนคุณจะแก้ด้วยการ คลั่งชาติแล้วรบกับเขาอย่างนั้นหรือ จะเปลี่ยน จะเปลี่ยนเพจนี่เป็นสนามรบอย่างนั้นหรือนะครับ มันดีตรงไหนนะครับ มันผลได้ดีกับผลเสียอะไรมันมากกว่ากันนะครับ ก็อยากจะให้บอกอย่างนั้น ที่มานี่ไม่ได้คลั่งพม่านะครับที่พูดนี่ไม่ได้คลั่งพม่าไม่ได้ชื่นชมเขาหรอก แต่อยากจะให้ อ่าอะไร อยากจะให้แก้ปัญหาให้มันถูกทางแค่นั้นเอง ก็ไปคิดเอานะครับไปคิดเอาว่าจะแก้แบบไหนนะครับ ก็ก็เปิดไปเปิดไปใครมีอะไรแนะนำดีๆก็ว่ามาก็แล้วกัน มา ว่ากันในเพจเพจนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาบวกมาลบรับได้ทั้งนั้นนะครับ อ่า ก็ ขอบคุณนะครับถ้าใครเข้ามาก็ ช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ